You never seen before. All right, here we go. Everyone wins Bangkok. These ladies are coming down to perform for you. Are you ready? Are you ready? B N K forty-eight. B N K forty-eight. Come on. Are you ready?
Baby, can you kiss me, kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยไปหน่อยได้ไหม จะคิดว่าฉันหรือเปล่าตัวฉันเองจะคิดคนเดียวไปไกลที่ฉันทำเป็นใช้ใช้เกินไปก็แค่กลัวว่ามันจะดูไม่ดี ก็คงไม่เคยไม่เคยจะแค่หรอกเธอฉันน่ารักน่ารักที่ไปตาและฉันก็ไม่รู้ต้องทำยังไงเธอจะเป็นคนที่เริ่มก่อนได้ไหมไม่รู้เธอจะเข้าใจหรือยังความจริงข้างในมันเริ่มจะเสียงดังถ้าไม่มีใครบอกสักที มันก็คงต้องจบลงแค่นี้ มันน่าเสียดาย Baby can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยมาหน่อยได้ไหม Baby can you show me how you feel just so that I know that this is real Baby can you just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยมาหน่อยได้ไหม Baby let me in a little Please tell me how you feel a little ยิ่งรอนานๆมันเริ่มจะร้อนใจ อาการของฉันยิ่งน่าสงสัย Baby really need to feel All of your feelings they won't let up ที่ทำเป็นไม่สนที่จริงแล้วฉันก็สนสนสน But actually baby I want you รักไม่รู้เธอจะเข้าใจหรือยังความจริงข้างในมันเริ่มจะเสียงดังถ้าไม่มีใครบอกสักที มันก็คงต้องจบลงแค่นี้ มันน่าเสียดาย Baby can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยมาหน่อยได้ไหม Baby can you show me how you feel just so that I know that this is real Baby can you just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยมาหน่อยได้ไหม I can see those memories Really wanna try to hide. The one for me isn't the truth. Maybe can you please just let me know? Don't be shy, don't be shy. Baby, can you kiss me, kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยบอกเราได้ไหม Baby, can you show me how you feel? 'Cause I know that this is real. Baby, can you kiss me, kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยบอกเราได้ไหมให้รู้สักที ความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยบอกเราได้ไหม ไปสนุกกับเพลงของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท กันค่ะ ไป อยู่บนเส้นทางที่มากมายกว่าใครเดินไปไหนใจไม่ชอบเธอจัง ในห้องเรียนนี้เหมือนดังเคยทุกคนชอบแกล้งทำเหมือนกันนั่นคือไม่สนใจใครแต่มือไม้ก็ชี้แล้วซุบซิบกันอีกผู้ชายพวกนี้เขาไม่เคยอยากเป็นหนึ่งไปที่ต้องมาเจอ ล็อกล็อกให้เจอชนะ Sunset Hawaii เลิกเลิกซ่อนไว้ในมือน็อกน็อกที่หัวใจเป็นเดียวทำตัวให้เหมือนเดียว Sunset Hawaii ปล่อยปล่อยสิ่งที่เธอต้องการไม่ปันให้ใครพูดยังต้องออกไป Yes yes ใจไม่ชอบเธอจัง ไปค่ะพร้อมกันทุกคน Sunset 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 Go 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 go
I believe.
สิ่งที่เธอต้องการไม่ปันให้ใครพูดยังนำออกไป Yes yes ใจไม่ชอบเธอจัง ทุกๆครั้งที่เห็นมีเปลี่ยนพัน ลมโชยมาพาไปเป็นการฝันไป โรยใบไม้โรยพัดตามกระแสลมแรงไป ฉันเฝ้ามอง ช้าๆ เพราะพวกเราเองที่มีอยู่ที่ความฝัน ทุกวันที่ไม่ฝัน แห่งอนาคต ก้าวเดินสู้ไปจากความฝันสักเท่าไร จะไปสักเท่าไร พวกเราพร้อมทำไป จะไม่ยอมเสียใจสักคราพวกเราจะคอยรับช่วงเดินต่อไม่ท้อ และไม่เสียใจ เราต้องฝันสักเท่าไร ยังส่งความเรามาในใจ มาเจอเราทำไป พวกเราสู่ฤดูเริ่มใหม่ ที่อาจและพ้นเรื่องราวเข้าสู่วันที่สดใส เราพร้อมก้าวไปด้วยกัน เหนื่อยจะไหลสักเท่าไรพวกเราพร้อมทำไป จะไม่ยอมเสียใจสักครา พวกเราจะคอยรับช่วงเดินต่อไม่ท้อ และไม่เสียใจ เราต้องฝันสักเท่าไร ยังสั่งความเราในใจมาเจอเราทำไป พวกเราสู่ฤดูเริ่มใหม่ ที่อาจและพ้นเรื่องราวเข้าสู่วันที่สดใส เราพร้อมก้าวไปด้วยกัน ที่ใต้ท้องฟ้าสีครามรออยู่เธอพวกเราพร้อม ก้าวเดินไปด้วยกัน เอ๊ะมาค่ะ เดี๋ยวพวกเรามาสวัสดีพร้อมกันดีกว่านะคะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
บี เอ็น เค ซี จี เอ็ม
สวัสดีค่ะ เอ๊ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Mini Roadshow at กรุ๊ปไฮทัชค่ะ
เย้
เรา
แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลพิษณุโลกด้วย
พิษณุ
อันนี้เป็นครั้งแรกของใครหลาย ๆ คนไหมคะใน
ใช่ เป็นครั้งแรกของเราด้วยมีใครแบบ
ครั้งแรกเลย อุ้ยน้องพีเผื่อว่าเขาไม่รู้จักเรา
อ่า
อ่า
เออเคยเป็นแต่สาวเมื่อกี้เดินผ่านอยู่ข้างบน เอ๊ะใครกันนะ หน้าตาน่ารักเชียว
ใช่งั้นเราต้องมา
แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่านะคะ
ใช่แล้ว เริ่มที่
น้องพีคเลยค่ะ
อ่าโอเค สวัสดีค่ะ พีค บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
สวัสดีค่ะ มินมิน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ ว้าว
สวัสดีค่ะ มิน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
สวัสดีค่ะขมิ้น บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอิร์น บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
สวัสดีเจ้าไข่หวาน ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เจ้า
วันนี้ไข่หวานมาเป็น ซี จี เอ็ม คนเดียวเลย
โอ้เหงาเลย
ใช่แล้ว
ไม่เหงาเราเป็นอันนี้เราง่ายเราเป็น girl group แก๊งเดียวกันแล้ว
อ่า
เรา kiss me kiss me มาตั้งนานแล้วไข่หวาน
อ่าโอเค
แล้ววันนี้มาเยี่ยมบ้านไข่มาเยี่ยม
ได้เลย
มาเยี่ยมมาเยี่ยม
เยี่ยมมาเยี่ยมบ้านไข่หวานวันเนี้ย
ใช่แล้ว
มีอะไรแนะนำไหมคะวันเนี้ย
ไข่หวาน
ไข่หวาน
ของดีประจำพิษณุโลก
ก็คือ
ไข่หวาน
ไข่หวาน
ว้าว
พี่แอนสนใจชิมไหมคะ นิดหน่อยก็เอา
เดี๋ยวพยานเยอะเกินไปตอนนี้ อ่ะ แต่ว่าเพลงสามเพลงที่เราเพิ่งเต้นจบไปยังไงคะ มันชื่อเพลงอะไรบ้างนะคะพี่มิน
เฮ้ย
เพลงแรกเลยค่ะ
เพลงแรกเป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะคะ ซิงเกิลที่ สิบหกมีชื่อว่า
ใช่แล้ว
Kiss Me ให้ฉันได้รู้ จุดจุดจุด
จุดจุดจุดด้วย
อ่ะมีจุดจุดๆด้วยสามจุด
เออจริงๆ ทุกคนสามารถแบบเวลาแท็กรูปมาหาเราอะเออแล้วก็เล่นคำนี้กับเราได้นะ ให้ฉันได้รู้
จุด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 
ถูกแล้วก็ให้ทุกคนเสริมมาอะไรเงี้ยเออน่ารักดีนะเอาจริงแล้วอะ
อ่า
อ่า
จริงพี่หนูคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
แล้วเพลงที่สองที่สองล่ะคะไข่หวาน
เหรอคะ เพลงที่สองนะคะ ก็คือเพลง Sansei Kawaii ค่ะเย้เป็นเพลงของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะคะ
น่ารักมากใครเคยเต้นครั้งแรกมั้งคะพี่เนี่ย
หนู
โอ้ยเป็นไงเป็นไง
สนุกนะสนุกกว่าที่คิดเยอะ
ชอบไหมชอบไหม
น่ารักไหมแต่เราแบบ
ใช่รู้รู้สึกแบบตัวเล็กอะไรเงี้ย
รู้สึกน่ารัก เอายเออน้องพี
จริงรู้สึกเต้นเพลงนี้รู้สึกแบบ โอ้ยไอ้ตะมุตะมีไอ้เต้าอย่างเงี้ย
เออน่ารักอ่ะ
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาเพลง ซี จี เอ็ม อีกไหม
เดี๋ยวได้เจอวัน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวได้เจอนะ
เดี๋ยวได้เจอเลยเจอแล้วอ่า
เอาอีกแล้วเต้นอีกแล้ว
พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวได้เจอกันอีก
อ่ะแล้วเพลงสุดท้ายไม่ใช่เพลงสุดท้ายเพลงที่สามเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรคะพี่ฟามิน
เพลงที่สามเพลงเมื่อกี้นะคะ คือ Sugino Season นะคะ หรือว่าเพลงประจำรุ่นรุ่นสองนั่นเองนะคะ
เอ๊ะจริงๆเพลงนี้ไม่ได้เต้นนานมาก เพิ่งได้กลับมาเต้นอีกรอบหนึ่งเมื่อนานมาแล้วใช่
จริงเป็นไงคะเหงื่อแตกกันเลยทีเดียวพวกเรา
เหงื่อแตกเลยตอนนี้ค่ะเหมือนอาบน้ำใหม่
อาบน้ำใหม่
อ่ะยังไงสิ
ค่ะ
เมื่อกี้เราเพิ่งพูดถึงพิษณุโลกว่าใครมาครั้งแรกน้องพีคใช่ป่ะคะ
ใช่ อ่า
ใช่
เป็นไงคะวันนี้ได้มาครั้งแรก
ได้มาโรดโชว์ครั้งแรกแต่ปกติก็แบบมาพิษโลกบ่อย
โอ้
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่
ไปไหนอ่ะ
ใช่เพราะว่าแบบเรามีบ้านอยู่เพชรบูรณ์ไงแล้วก็แบบติดติดแถวนี้
อ่าบ้านใกล้เรือนเคียง
ใช่ ก็แบบมาไหว้พงไหว้พระอะไรอย่างงี
อุ้ย้ เลิศเลิศเลิศ
ประวัติทำบุญ
จริง
ให้จิตใจมันแบบ
จริง ผ่องใสเนาะ
ผ่องใสและสงบร่มเย็นใช่ไหม
ใช่
อุ้ยงั้นเข้ากับเพลงต่อไปพอดีเลย
โอ้
เฮ้ยจริง
จริง
ย
ยังไงคะ
เพลงต่อไปก็เป็นแบบสงบ
สวย
สงบสวยได้ออกมาอุ้ยสวยเราคิดว่าทุกคนร้องได้
ใช่ อ่า
เข้า blocking ดีกว่า
โอเคได้เลย
ไปทุกคนคะเพลงต่อไปช่วยกันร้องด้วยนะคะถ้าเกิดร้องไม่ได้ก็โยกโยกก็ได้เป็น feel feel โอเคไหมอุ้ยเบามากเลยขอเสียงได้ไหมคะทุกคนเยี่ยมมากมีกำลังใจเต้นแล้วงั้นไปเพลงต่อไปกันเลยค่ะกับเพลงคิมิวะเมโลดี้ค่ะอยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกันนะคะ
ในยามที่เมื่อมองขึ้นมาบนฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีใหม่ ฉันเห็นผู้คนที่เมื่อดูมีชีวิตชีวาขึ้นมากมายนั่นมนต์สะกดที่ทำให้ฉันร้องทำเพลงนี้ออกไป โดยมีคำชวนมาจากจดสายลมพัดผ่านให้มันเก่าๆเป็นความทรงจำที่เหมือนว่ามันจะเลือนลางยังมีเพลงโปรดเพลงเพลงหนึ่งมาแล้วที่เราไม่ได้ฟังและแล้วจู่ๆในใจก็มีเพลงนี้ก็เพลงขึ้นอีกครั้งชัดเจนขึ้นทันตาและคงมีเพียงความรักที่ยังค้างคาใจตลอดเวลาเตรียมใจเอาไว้เรื่อยมา ยังคงได้ยินเพลงนั้นเพลงของเธอกับฉันมันดังอยู่ในใจให้รู้ว่า จะนานสักเท่าไรคิมิวะเมโลดี้เมโลดี้คิดถึงจนทำเป็น harmony harmony ความรักที่ไม่เคยเอ่ยออกมา มันเจ็บจะลึกแบบนี้จากทุกๆโน้ตของฉันและเธอคือเมโลดี้เมโลดี้ถึงแม้จะจำได้เพียงแค่เสี้ยวของมัน ที่ผ่านมานั้นจะเจ็บแค่ไหน แต่ความสดใสที่มีจะฟื้นคืนมาให้ชัดสักวัน ถ้าลองมองย้อนกลับไปสักวันไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันกับฉันแบบนั้นหรือเปล่า มันมีความรักใจมันยังคงอยู่ตลอดกาล และนี่คือเมโลดี้เมโลดี้และไม่ว่าจะมาจากใครที่ไหนเมื่อไร ได้โปรดจงรู้ว่าใจของฉัน ยังคงจะมีแต่เธอเท่านั้นแม้เธอไม่คิดอะไร ได้โปรดจงรู้ว่าใจของฉัน มันอยากได้ยินว่าเธอนั้นร้องทำนองเพลงนี้ต้องการ
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
วันหนึ่งท่ามกลางแมกไม้เรียงรายตาสุดตา เจอคนที่ทอดยาวไปที่ไหนสักแห่ง สหายยืนอยู่เคียงข้างจมเข้าไปในความอ้างว้างแค่ได้มองความมืดก็ขยับกายต่อไปได้เลย หัวใจ หัวใจทำไมถึงเป็นแรงเหลือเกินไม่เป็นไร ฉันจะวิ่งลุยไปก่อนไปที่ไหน ก็เรื่องราวที่พบเจอความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหว จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันอย่างมั่นใจไม่ลังเล ไม่เสียดายจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง โลหิตสี ดังที่ไหลเวียนยิ่งทำให้รู้สึกว่าเรายังคงมีชีวิตเรายังคงมีชีวิตให้ใช้ อย่าทำให้สูญอย่าทำให้เสียไป ก็เรื่องร้ายที่พบเจอความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหว จงก้าวเท้าต่อไปตามความฝันอย่างมั่นใจไม่ลังเลไม่เสียดายต่อให้มีอะไรมาขัดมาขวางจะทำแต่เราจะนำเข้ามา ไปก็เรื่องร้ายที่พบเจอทำให้เติบและโตขึ้นไป แม้น้ำตายังคงรินไหลก็จงก้าวเท้าต่อไปตามความฝันมุ่งหน้าไปแม้ต้องเจ็บต้องช้ำใจ จงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
เย้
เย้
อ่ะจบไปแล้วสองเพลงแบบแบบไม่ dance มาก
ใช่ สวย
ใช่ร้องสวยๆเต้นสวยๆเพลงแรกชื่อเพลงอะไรคะพี่มิน
ๆอ่า ใช่
เพลงแรกก็คือเพลงคิมิวะเมโลดี้เธอคือเมโลดี้นั่นเองค่ะ
อ่า เป็นเพลงที่หนูชอบมาก ชอบพี่มินมินมาก
เออ
อ่าทุกคนเดี๋ยวคอยดูนะว่าวันนี้ไข่หวานบอกชอบไปแล้วกี่คน เออ เราเพลงที่เพิ่งจบเมื่อกี้ละค่ะน้องมีน
คือเพลง First Rabbit ค่ะ เป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเรารุ่นสาม
เย้อ่ะ
เย้
ประมาณ
ถึงเวลาสมควรแล้วมอเมงมอเมง
ที่ ถูกต้อง
ที่เราจะได้ร่วม activity กับทุกคนบ้าง
ใช่แล้วจริง
ใช่แล้วใช่แล้ว
ทุกคนจะได้แบบดูตื่นตัวกันหน่อย
ใช่
เออ
นั่นก็คือเกม อ่าซึ่งบอกเลยว่าเกมของเราเนี่ยไม่ธรรมดา
เฮ้ย
เป็นยังไงคะไข่หวาน
พี่เอิญเคยมีประสบการณ์การเล่นมาแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า
บอกเลยว่าเกมนี้ชื่อเกมอะไรคะ
นั่น ที่อ่าชวน <laughs> ใครทันเลยสั่นเลย
ไข่หวานตั้งใหม่เลยดีกว่าอย่างนี้